ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ว่างงานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่างงานนะพี่น้องเพราะปกติผมก็มีงานซ่อมนะครับ แต่ว่าครั้นี้มันว่างนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมาเบิ่งงานปีเตอร์ลีดนะครับนี่ปีเตอร์ลีดนะครับเสื้อสีแดงนี่นะครับนี่กำลังอัดเพืองอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เลยนะครับเพราะพี่น้องเพราะว่าเขากะผมก็ลูกชาวไร่ชาวนานะครับจะเบิ่งเขาอัดเพืองนะครับเป็นไงนะบรรยากาศไทยอัดเพืองนี่นะครับเนาะอยู่จังหวัดสกลนครครับพี่น้องเออผู้ใดอยากซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าติดต่อได้นะครับเด้อช่วงนี้ก็เริ่มมีการเก็บเกี่ยวนะครับทางนี้ก็ขี่ออกนะครับเห็นดันแล้วมาขี่ออกมามันยู่ด่างออกมานะครับนี่ต้องจอดไว้ มาถอยหลังออกโอ้มันดันออกแบบนี้เนาะดำดีก็บ่เห็นนะครับ ระบบมันก็ได้มันอัดเครื่องแบบใดเนาะไม่ได้เป็นระบบไฮดรอลิกเนาะมันเป็นแบบว่าเอ่อน่าเขาจะเอิ้นว่าคันซักเนาะจึกจักจึกจักจึกจักผมก็บ่รู้จักนะครับตัวนี้ เป็นหน้าปิดตานี่ครับพระเอกของเฮานะครับนี่ปีเตอร์ลีดนะครับตัวนี้ <laughs> พอได้ยังบ่ได้ติดตามไปติดตามปีเตอร์ลีดให้นำเด้อครับเด้อไปเบิ่งคลิปให้นำแน่นะครับปีเตอร์ลีดยังบ่ผ่านนะครับช่องปีเตอร์ลีดยังบ่ทันผ่านนะครับ
ผม นะครับ
<laughs> ครับ เออ
งานแรกครับงานแรก
ครับหมองานแรกสำหรับปีนี้เนาะ
แมนแมนครับ
โอ้ครับครับมันๆครับ
ประมาณครับ
เออ
สิบไร่นี่แหละครับ
โอเคครับ อืมถือว่าโอ้ยช่วงอัดเพืองเนี่ยรายได้ดีครับพี่น้อง เออรายได้ดีแห้งนะครับมื้อนี้กับผมก็ว่างครับ ว่างจากงานซ่อมเพราะว่าผมกับปกติผมเป็น
โอ้ว่างป่ะครับวันนี้
เออปกติผมก็ไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะทั่วสกลนครนะครับ อืม
อ่าครับผม
อ่าคราวนี้มันว่างงานนะครับ ผมก็อยากได้คลิปหลายบรรยากาศเนี่ยนะครับ พี่น้อง อืมลงทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยนะครับที่จริงผมก็อยากเฮ็ดอยู่นะครับให้นาตะกร้าก็ได้แต่เก่าผมก็เฮ็ดอยู่ครับเออแต่ว่านาผมบ่หลายนะครับ พี่น้องอืมนาผมบ่หลายก็โตคนเดียวเนี่ยนะครับ ผมก็เลยอันพอดีว่ามีมีงานซ่อมก็มีตลอดปีอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันก็บ่ได้มีซุมื้อเนาะพอได้เลี้ยงชีพนะครับผู้ใดที่เพิ่งรู้จักผมก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับเพราะผมเป็นช่างนะครับ เป็นช่างบ้านๆนะครับถามว่าช่างบ้านก็เรียนมาบ่เรียนมานะครับบ่ได้มั่วตอนนี้ผมก็ให้บรรยากาศการนั้นอัดเพืองต่อนะครับก็มาอีกบรรยากาศหนึงนะครับปิตาลีเนี่ยเป็นงานประจำนะครับเออเป็นเกี่ยวกับการเกษตรในปิตาลีพัฒนาอยู่นะครับ ผมคุณตอนมันขี่ออกมากันนะก็โลดออกนะครับอันนี้อ๋ออืมบรรยากาศนะครับ ผม จะเป็นตะเห็ดอยู่นะครับสำหรับผู้ที่เป็นเพิ่นมีเครื่องนะครับ แต่เราได้ดีนะครับ ในการอัดเพืองนี่ก็ได้นะครับ แต่มันก็เป็นยามเนาะแต่นี่ก็เป็นช่วงที่เริ่มจะเก็บเกี่ยวเข้าแล้วนะครับเพราะเริ่มแต่ก็ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วบางคนเขาก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ที่ยังอยู่ในในต้นต้นฤดูกาลนะครับ ของการเก็บเกี่ยวนะครับ ผมเนาะครับ ผมก็อยากให้มีคู่คลิปแล้วล่ะครับผมเพื่อเป็นการที่ที่จริงเสียแต่ด้านซ่อมอย่างเดียวกะเพราะว่างานของผมผมซ่อมไงบางทีผมก็ไม่รู้จะไปถ่ายด้านใดนะครับเนาะ เออ กะถ้ามีงานซ่อมผมก็ซ่อมนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้าผู้ที่ เอ่อเป็น เอฟ ซี ผมมาหลายแล้วก็น่าจะเห็นเนาะก็ถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็ได้นะครับมีคอนเทนต์แน่นะครับ ตลกตะเล็กเป็นยังก็ว่ากันไปเฮ็ดเบาสมองไปนะครับบ่มีด้านเดียวนะครับ นอกจากว่าด้านใดปังก็อาจจะ ยึดด้านเดียวนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีรายได้ถึงขนาดนั้นนะครับเนาะ ผมก็ได้นะครับ ผู้ติดตามก็ยังน้อยนะครับผมเอ่อเข้ามาเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้น้ำแน่ด้วยครับเด้อนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่แถวตีนบ้านนี่แหละครับอยู่แถวตีนบ้านผมนี่แหละครับเนาะ ทางไปหน้าบักซีนะครับตอนนี้ผมก็จะไปถ่ายบรรยากาศหน้าบักซีต่อคือเก่าแล้วครับพี่น้องเออเออ นะครับอืมแต่คลิปนี้ก็สิคือสิบ่เฮิงปานใดนะครับประมาณสักห้าหกนาทีนะครับผม เออ นี่ครับผมอัดแล้วมันก็จะเป็นแน่นๆอย่างนี้นะครับแน่นแน่นอนนะครับ อืมแน่นดีๆนะครับผมก็ คือจะเคยเห็นกันแล้วล่ะครับสำหรับคนที่เป็นชาวนากันเรื่องปกตินะครับ แต่ คนที่อยู่ทางอื่นอาจจะ ยังบ่เคยเห็นใกล้ชิดนะครับเนาะตอนนี้เขาอันนี้เป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวแล้วมันก็จะเป็นอันมันก็จะเป็นอันเครื่องมันพ่นออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ มันจะเป็นฉี่อันนี้แล้วรถก็จะมาดึงไปเข้าเครื่องนะครับเอารถแล้วมาดูดเข้าไปเดี๋ยวหามันจะดูดเข้าไปนะครับดูดเข้าไปมันสิอัดปีสั่งของมันแล้วเฮาหมูจักเนาะเดี๋ยวเอามือกวาดกวาดกวาดเห็น เห็นอยู่ในตานะครับเอามือกวาดกวาดเข้าไปนะครับ อัดแต่มัน จักมันเป็นบัดเดียวของมันดอกเฮาก็บ่จักเนาะเออ แต่มันแปลกๆก็เลยเบิ่งนะครับผมก็เลยดำดีผมก็บ่ค่อยได้คุกคีกับเรื่องเงินเครื่องจักรปานใด เห็นก็อยากเบิ่งนะครับถ่ายไว้นะครับอืม พอได้ยอดวิวตื้มเดียวนะครับพี่น้องเออ แต่ก็บ่แม่นสายเกษตรปานใดแต่ผมก็ได้เออ เป็นสมปีนะครับอืม แล้วก็สิแล้วล่ะครับให้นี่ก็ได้ผมก็สิ ว่าสิไปต่อนะครับนาบักชีนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้ผมก็จะไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คือ ฝากไว้ที่นี่นะไปนาบักชีกันเด้อ